ブレイブソウルズ。
สวัสดีครับ
行くぜ。
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมบีดกันนะครับ บีดเทพมานะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องกันนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องกัน เราได้ตัวนี้มาแล้วนะ แต่ตัวนี้ เป็นเครื่องพ่อเราหมดเลย ไอคนที่ถ่ายคลิปนั้นอะ ไอคนที่ถ่ายคลิปนั้นอะ เป็นโทรศัพท์พ่อเราเหมือนกัน เหมือนกันหมดแหละ โอเคเราจะไปเล่นเนื้อเรื่องกันนะครับ โอเค แค่คุยเฉยๆนะครับ แค่คุย ไปต่อแล้วนะครับ อืมเฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะ ก็ตัวละครออก มีคนได้ตัวเหมือนเราเลย รอก่อนนะครับ ไป
ここで切る。
คือเด็กขึ้น
甘い。
ขอด้วย นี่นะ
図に乗るなよ。
ตาไปซะ
甘い。
นี่แน่
この目に刻め。甘い。図に乗るなよ。
โอเค ไป อุ้ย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  หายไปซะ วันอ่อน
この目に刻め。
แมนแมนแมน
甘い。
ตายไปหนึ่ง
図に乗るなよ。
มันไม่ดูหรอ มาดูมาดู มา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 
甘い。
มัน ว่าเปลี่ยนตัวบ้างเถอะ ดูบ้าง ไปตีลังกาไป ตัวอะไรเออ เดี๋ยว
我が剣筋、
ว้า วไม่เจอเลย
刑に見切ることなどかなわん。
ฮันวัน อืม
この目に刻め。
จะกินต่อ
我が剣筋、
โทษที่กินจิต
刑に見切ることなど
เธอกินกินมัน
かなわん。
ฮันวัน อืม
甘い。図に乗るなよ。
เรือ
甘い。この目に刻め。甘い。図に乗るなよ。
ตายสักที อู้ เกือบไป
楽しかった。
โทษโทษอีก โอ้พร้อมกันเลยเหรอ ว้าว เร็วก็เร็วนะ ไปไปรับของนั้นก่อนแป๊บ มีไหม ไม่มี นะอ๋อไม่มีแล้ว ไม่มีไม่มีโอเค นะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่ไม่อุ้ยไม่ เออไม่เอาดีกว่า เล่น เติม โอเค เราไปเล่น นี่ดีกว่าไปเล่นสิ่งสนุก เรายังไม่ไปถึงด้วยนะ กับนี่ ยังไม่ไปถึง ลาลา ลาชาลา ลาลา ลา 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 โอ โอ อา เอ เน โอ เนโอ โอ เอ อา อา
ここで切る。
เกิดอะไรขึ้น แล้วว่าเอาตัวนี้ดีกว่าไหม ตัวนี้ติดน้ำแข็ง ทีนี้ต่อ อย่างที่เขาบอกเลยฮะ คนที่เล่น คนที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เป็นเพื่อนกับเรานะ คนที่เป็นผู้หญิงอ่ะ เป็น เป็นอยู่บ้านเดียวกัน คือบ้านเดียวกัน เลยเลยเหมือนกันแน่ ตื้อ ดูตินะ อันติ
もう遅いじゃない。メリークリスマス。
ติดแข็งไปหนึ่งที อันติสักอีกรอบ
もう遅いじゃない。
ว้าวที่สุดที่สุด
メリークリスマス。
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
これでバッチリね。
นี่มาเตี๋ย ว้าวพร้อมกันเลยเหรอ ว้าวเหมือนกันเลย เฮ้ยได้อะไร ข้าไม่อยากเอาเอ้ย ข้าไม่อยากเอา ข้าไม่อยากเอาหรอก ไม่ใช่เซน นี่เซนเซน ดูดู ดู ดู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  ดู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  แวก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 
ここで切る。
เกิดอะไรขึ้น
甘い。
ตัวนี้โหดกว่าจริงฮะ ตัวนี้โหดกว่า อุ้ยมันกระเด็นด้วยไง มีการกระเด็นด้วย บอกเลยมาไหนกระเด็นทุกที เนี่ยมันกระเด็นอ่ะ นี่มันมากเลยตัวนะ มันเก่ง ดี ว้าวเอา งั้น ไปแล้ว ว้าว มันจะดวลท่าเหรอ เขาจะเป็น
もう
อ๋อ
遅いじゃない。
ว้าวปุ้มแข็ง
メリークリスマス。受け取りなさい。
เฮ้ยมันได้มันได้ดิมันได้ดิ มันได้ดิ
これでバッチリね。
หรือว่าจะเกิดขึ้นเด้ เฮ้ย เอามาทำเพราะเออ เอามาทำเพราะอะไรสี่ดาว ไม่เป็นไร พูดไปเรื่อยๆนะ เก็บมานั่นก่อนอืมได้ไหม ดูหน่อย ไปสุ่มกัน เฮ้ยสุ่มไม่ได้อันนี้ ยังไม่ได้ โอเค ไปต่อเลย โอเคสี่ตัวอันนี้ มันไม่ใช่ นะ ไม่เอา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 บอกเลย เฮ้ยคือมัน กินวงดิก ได้มัน โล เอามาทำเพราะอะไรเราได้มาแล้ว ไปตรงนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่งานหน้า บ๊ายบาย